สวัสดีค่ะ
ดีค่ะตื่นแล้วจ้า
พร้อมแล้ว
คนหน่อย
พร้อมที่จะออกไปงานแล้ว
แล้วละมั้ง
เดี๋ยวคนนี้ไปก่อน คลิปขนของให้แล้วพี่น้อง
คือพี่เหน่งจะเลือกคนอย่างนี้ดีกว่า ว่าว่าเป็นเครื่องที่พี่ดูแลได้ทั้งหมดเนี่ยแล้วเวลามีปัญหาแกจะส่งต่อใครก็ได้
เดี๋ยวรองเท้าแม่กับลูกสองคน
แล้ววันนั้นนะแกวันนั้นนะทุกคนก็จะรู้ว่าแกไม่มีความ
เอ๊ะ รองเท้า สอง สองคู่แม่กับลูก ว่าแม่นพากันไปออกกำลังกายมาแล้วติ แล้วไปเนาะคือบ่ทันเห็น ทักหาก่อน <laughs> จ้าเสร็จยังลูก มาเลยมาเลย นะคลิปนี้เอาคนเก่าคนของนี่คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ชึบ เอ๊ะชึบ <laughs> นี่เนี่ยเพิ่นมาเล่นฟิตเนสมื้อเช้า อุ้ยเมื่อย บ่ได้มาถ่ายฮอดคลิป เมื่อยคันเมื่อยนี่แบบบ่เอาหยังเลยเด้อปุ้ย เพลียมันง่วงอย่างเดียว มื้อเช้าก็หนี หนีมานอนใน อั่น รถ เพลียแรงหมดหรือยังแม่ อันนี้ เออ อืมย่างไปย่างมานี่ล่ะข้อย <laughs> เมียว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  โอ้ย พู้นแหล้วตัดผมใหม่ เป็นวัยรุ่นเด้บัดทีนี้ หลังจาก อั่น เฒ่ากับแม่ใหญ่แหม่มแล้วบัดนี้เป็นวัยรุ่น เอ้ย จักรุ่นใดดอก เอ้า คือว่าแล้วแล้วคือบ่เห็นออกมา มันปิดแอร์ก่อน ไอ้เหมียว เดี๋ยวก่อน
ตอนเอา เอาคอนเซ็ปต์นโยบาย ซึ่งมันอาจจะไม่เกี่ยวกับ
ฮะ
แล้วแล้วสมมตินะเขาจะฟ้องค่าทนายของเขาเนี่ย
ชุดนั้นก็จะกลับมา
กี่กี่หมื่น
หกโมงจะครึ่งแล้วนะหนู
แล้วเขาฟ้องแล้ว
แมวเหมียวแมวเหมียว บาร์เบอร์ บาร์เบอร์ โอ้ บาร์เบอร์พะนะ บาร์เบอร์พะนะ เอาโทรไปแล้วว่าหั้นว่าแล้วแล้วแต่ว่าคือบ่ทันเห็นออกมา แล้วรึบ่แล้วซั้นเดะ
ทำแล้วเด้
ฮะ
ทำแล้ว
หกโมงสิครึ่งแล้วล่ะแหม
จักโล
สิบโลนี่แหละ อ่ะ ท่าก่อนพี่น้อง เบิ่งแม่ยายติ๋มไปท่า <laughs> เช็ดแต่รถ เลาเหลือโตนรถ มันมาจั่งซี้เนาะ แฮ่งฝนตก มันเขอะว่าหั้น มันต้องไปล้างออกมันจั่งออก เลาก็เช็ดของเลาอยู่จั่งซี้ล่ะ ตะแนวตะแนวอยู่หั้นล่ะ เอาเช็ดได้ส่ำเช็ด ดีกว่าบ่เช็ดเลาว่าจั่งซี้ <laughs> เรามักเช็ดนะ คันว่าถูเรือนคันอยู่คันอยู่ห้องซื่อซื่อนี่ คันอยู่เรือนซื่อซื่อเลาก็สิถูมื้อละ สี่รอบห้ารอบนำอยู่หั้นล่ะ <laughs> หือ
ปัดใครก็บ่ปัด
เออ มันรถเอากระดาษเปียกเช็ดเอา มาไปสองคนน่ะพ่อ มาแล้วแม่แหม่มมาแล้ว
มาแล้ว
แม่แหม่มตะแนวตะแนวมาแล้วหั้น <laughs> ใส่ละอีน้อยน้อยน่ะ บ่ทันสอดอยู่พี่น้อง อุ้ยนี่อยู่ทางหลัง เอ้ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนั่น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  พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะเดินทางไปงานก่อน ค่ำแล้วมื้อนี้ พู้น ตอนนี้หกโมงครึ่ง